กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเพิ่งผ่านไปประมาณสองชั่วโมงมีคนเคยกล่าวไว้ว่ามีกระต่ายจากนอกโลกบุกเข้ามาใน Free Fire มันก็คือกระต่ายจากนรกนั่นเองครับผมเนี่ยทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวชุดกระต่ายนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าผมได้แบบทำการเนี่ยสุ่มมานะไม่ได้สุ่มดิแบบว่าซื้อมานะครับจากในร้านค้าเป็ดนั่นเองนะครับชื่อมันก็ชื่อว่ากระต่ายชุดนรกนะคะทุกคนเห็นไหม กระต่ายนรกโอ้โห นึกว่ากระต่ายสวรรค์อ่ะลุยเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็จักรยานของเราครับผม กดในแรงตึงๆนะแรง ห้าพันหกร้อย นะครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงแน่นอนนะผมมีร้านเกี่ยวกับการขายดี Free Fire แล้วก็ อาร์ วี มาแนะนะครับผมร้านนี้เลยครับผมเพจ DGAME แอดมินเต้คันเทพครับผมมีบริการรับซื้อราคาร้อนด้วยนะครับผมแล้วก็มีเติมเพชรนะครับแล้วก็รับกลางด้วยนะครับมี ไอ ดี ปักธงนะครับหรือว่าจะเป็นก้ามทองนะครับมีทุกอย่างเลยนะฮะสามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็เฟซส่วนตัวของเพจ DGAME นะครับทุกคนครับและสำหรับใครนะครับที่สะดวกทางไลน์นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ไปได้เลยนะครับผมสามารถใช้บริการได้ทุกช่องทางเลยนะทุกคนนะมาครับทุกคนครับได้เวลากระต่ายข้างนอกโลกกันแล้วครับผมเราต้องไปวงฟ้านะเพราะว่ามันเป็นชุดกระต่ายสีฟ้านั่นเองนะครับเราก็ต้องแบบว่าลงเมืองฟ้าของเรานะครับดูสิว่าจะเป็นยังไงนะกระต่ายนรกของเรานะครับผม ไปเลยฮะกระโดดมาจากอุกกาบาตครับผมเนี่ยกระต่ายนรกของจริงนะครับขนาดสเก็ตบอร์ดก็มาจากนรกอะครับทุกคนดูเอาแล้วกันนะฮะ เท่ขนาดไหนนะครับถามใจเธอดูนะครับวันนี้มากับด็อกเตอร์มินนี่นะครับผมสวัสดีผมคือด็อกเตอร์มินนี่สวัสดีครับด็อกเตอร์มินนี่เห็นไหมทุกคน ด็อกเตอร์มินนี่นะครับเป็ดน้อยน่ารักของเรานั่นเองนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีดไปเลยฮะ หวังเอ้ยไม่ถึง เฮ้ยอะไรวะ เหมือนมีคนดีดมาเลย ใช่ป่าวะ ไม่น่าจะใช่นะฮะเมื่อกี้นะ แสดงว่าตาผมถั่วแน่นอนนะทุกคนครับ สกาหนึ่งกระบอกมา เดี๋ยววันนี้ขอโชว์แบบ เอ เค หน่อยละกันนะทุกคนครับ เกมนี้ตึงไหมเนี่ย ผมดูทรงน่าจะตึงอยู่นะครับผมตึงในระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ค่อยได้ตึงมากนะครับผมข้าคือกระต่ายข้างไอ้น้องเฮ้ยได้เกาะสามนะฮะ มีตัวครับด้านนอกครับได้ยินเสียงครับมีตัวครับเรียบร้อยครับเปิดไปหนึ่งคิวครับผมโทษทีพอดีหูฟังพี่มันดีครับน้องๆหูฟังหูแมวนะครับผม เนี่ยน่ารักชะมุดเลยนะครับ เก็บมาได้หนึ่งคิวครับตรงนี้ครับมีตัวอีกครับ เสียงใครเดินวะ ผมได้ยินเสียงคนเดินอะ ไม่น่าจะมีนะครับน่าจะเป็นการที่แบบว่าผมหูฝาดไปแน่เลยนะครับ โอเค อุ้ยได้จับสามมาแล้วนะครับตรงนี้ สวยมากเลยนะผมอยากเล่นซองควงให้ดูนะครับเดี๋ยวซองช้าหลาย อี พี เกินจะน่าเบื่อนะครับ ซองควงหน่อยละกันเนาะทุกคนเนาะ กระสุนระเบิดเยอะมากครับ อุ้ยแต่ไม่มีใครมาวงฟ้าเลยนะคือมาน้อยมากนะทุกคน น้อยจริงครับมาแค่นี้เองทำไมด็อกเตอร์มินนี่เขาแบบชอบเดินตัดขาเราจังวะ <laughs> ด็อกเตอร์มินนี่เนี่ยอะไรของเขาวะ เฮ้ยด็อกเตอร์นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ มันจะกลายเป็นด็อกเตอร์นะไม่ใช่ด็อกเตอร์แล้วเนี่ย โหทุกคนผมได้ชิปของแต่งว่ะผมเห็นปืน เอ็ม สี่ แล้วผมก็อดใจไม่ไหวนะขอเล่นเลยละกันนะครับผม เอ็ม สี่ มันเป็นปืนที่แบบว่ารัวแรงมากทุกคนอันนี้ผมแนะนำเลย ใครแบบว่าเจอเหรียญเยอะๆควรจะต้องหยิบนะครับผม ปืนนี้รัวแรงจริงนะ เอ็ม สี่ นะ ใครไม่เล่นก็คือแบบโอ้โหพลาดจัดอ่ะเออคือแบบพลาดเลยนะครับ นี่อ่ะใครที่แบบว่าเคยเล่น เอ็ม สี่ patch ก่อนนะจะรู้นะครับว่ามันรัวแรงขนาดไหนทุกคน คือแบบพูดได้แบบว่ารัวแรงทะลุนรกเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า วันนี้เราอยู่ในธีมนรกนะครับก็แบบว่าเร็วแรงทะลุนรกเลยละกันอุ้ยได้ปืนซองควงนะฮะสวยครับ พร้อมลุยดิฮะแบบนี้ฮะอุ้ยมีรถหนึ่งคันโอเคเดี๋ยวขี่รถล่าเลยละกันครับผมระดับเรานะ ตัวตึงพระนครนะครับ เดินล่ามันแบบไม่คือครับทุกคนครับ มันต้องขี่รถล่าไปเลยฮะ ขอซิ่งมอไซค์นี้ก่อนนะนี่มอไซค์นรกของเรานะครับผมถ้ามี skin นรกนะแล้วใส่มาคือแบบสวยเลยทุกคนผมบอกเลย เฮ้ย red zone ลงฝั่งไหนครับได้ยินเสียง red zone ครับลงฝั่งคาตูริซิว่าครับน่าจะมีตัวฮะแบบนี้ฮะ บอกเลยครับว่า red zone ไม่กลัวครับเพราะว่าผมเป็นกระต่ายข้ามมาจากนรกครับทุกคนครับ ลุยกันเลยละกันฮะ มันเห็นเราเนี่ยเลยว่ะถ้าเราเข้าไปนะ ผมบอกเลยว่าคนเล่นซองชาร์จคือเยอะมากนะต้องระวังนะทุกคนนะ นะอุเมอร์ฮะขี่เข้าไปตรงนี้ครับเจอสักตัวหรือเปล่าเอ้ยจอดก่อนดีกว่า ไม่อยากท้าทายกับมันหน้ามืดนะครับไม่งั้นผมตุยแน่นอนฮะ ผมได้เจอตัวเลยครับอยู่ด้านบนฮะตรงนี้ครับอยู่บ้านเนียนะครับแล้วเจอแล้วกระโดดปาดไปหนึ่งที ไอ้บอลมาหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนครับแล้วบอกเลยว่าเจ็บมากๆครับแล้วต้องขี่รถหนีก่อนครับกระโดดจุกออกมาหนึ่งครั้งโอ้โหกระดักระเบิดวางไปวางไป วางไปก่อน โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เจอกระดักระเบิดไปฮะ นี่แหละครับเดินไม่รู้อีหนุ่ยอีเหน่ก็ตุยไปครับแบบนี้ฮะ ข้าบอกเจ้าแล้วนะครับไม่นางเฉิงตู่ ผมอยากได้เก็บเสียงอ่ะเดี๋ยวถอดก่อนนะ ไปกันต่อครับเมื่อกี้เกือบตายครับทุกคนครับ กระต่ายนรกเกือบตุยครับ <laughs> เกือบไม่ได้กลับบ้านนะเกือบได้กลับบ้านเก่าแล้วทุกคน ไปซิ่งกันต่อครับสองคิวว่าตรงนี้ครับ อ่า มาดีครับผม ใครอยู่ลงเก็บเครื่องบินบอกเลยว่าเตรียมตัวตายอย่างเดียวนะไม่รอดนะ ตรงไหนวะเฮ้ยชนหินครับ มองไม่เห็นหินว่ะหินแบบเนียนเกินอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โคตรเนียนอ่ะทุกคน เดี๋ยวนี้มีตัวหรือเปล่าไม่มีครับ จากการสอดส่องของผมแล้วคือไม่เจอสักตัวเลยไว้ด้านหน้าครับมีคนขี่รถครับสวัสดีครับไม่นายเฉิงตู่ฮะ เดี๋ยวไปไม่เจอครับด้านหน้ามีคนขี่รถครับ เขาใส่นิชาหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจว่ะ ขอลงจอดแล้วก็ยิงก่อนนะ โอ้โหใส่นิชาว่ะทุกคนครับ ต้องปล่อยครับตัวนี้ครับเขาจะเป็นมิตรสหายของเราครับ จนจะอยู่ท้ายวงครับต้องเป็นแบบว่ามิตรสหายขี่รถซิ่งนะฮะระเบิดโลกนะทุกคน ไปกันเลยดีกว่า ผมว่าถ้าล่าคนตรงนี้ไม่เจอคนแน่เลยว่ะ ต้องไปฝั่งหอนาฬิกานะครับนี่ฮะตรงนี้นะฮะ วิได้แค่สองคิวเองอ่ะเกมนี้จะได้สิบคิวเหรอวะ ผมตั้งเป้าหมายไว้สิบคิวนะครับกับชุดกระต่ายนรกนะครับผม อย่างไรก็ต้องสิบคิวเหรอวะ กระต่ายข้างบ้าเลือดนะครับผมฝั่งโพชิโนะครับอุ้ยแล้วเจอตัวหนึ่งครับอยู่ตรงบ้านสองชั้นครับผมมองเห็นเลยฮะ บอกเลยครับว่ามองเห็นไกลๆครับตรงนี้ครับ เข้ามาตรงลงรถใช่ไหมครับเพื่อน เจอกันนะเพื่อนเฮ้ยนี่ไงลงรถเจอแล้วเปิดไฟครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วหนึ่งทีครับปาดมาปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยเอามาหนึ่งคิว สวยจ้านะฮะ เฮ้ยขอเล่นซองชาร์จนะผมเกือบพลาดนะเนี่ย ถ้าโดนซองชาร์จจริงก็คือตุยเลยนะครับ เกือบไปเลี้ยวเกือบไปแล้ว เวียวอยี่สิบเอ็ดลูกว่ะโคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตราย กระต่ายข้างบ้าโลกนะครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยฝั่งโรงงานมีตัวครับเหมือนจะยิงกันฮะ ด้านบนหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะ ถ้าขี่เข้าตรงนี้นะครับรถเราจะติดบั๊กอุ้ยไม่ติดติดปะ โอ้ติดบั๊กจริงด้วยครับตรงนี้แม่งรถติดบั๊กว่ะ เสียดายจัดเลยอะ ติดบั๊กได้ไงวะ มันเขาจะใส่กันด้านหน้าครับผมขี่เข้าไปแล้วครับตรงนี้ครับไม่มีคำว่ากลัวครับเลี้ยวซ้ายไปแอนไปหนึ่งที ตรงไหนเอ่ย ยิงกันด้านบนเหรอ ด้านบนจริงเหรอเพื่อนนายไปฆ่ากันด้านบนเลยเหรอ โอ้โหไม่กระโดดลงมาด้วยแฮะ เกินไป เอาผมเจอแล้วฮะตรงนี้ครับแล้วผมก็เจอหนึ่งทีครับ เอาไงครับศัตรูฮะอ้าวแล้ววิ่งแบบนี้ครับเสร็จโจรอีกครับเปิดไปครับหนึ่งทีโป๊ะโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย เจอสี่ผมเปิดมารู้เรื่อง แต่มันมีตัวด้านในนะเมื่อกี้นะผมจำได้นะถ้าเขาไม่โดดก็คือเสร็จผมนะ กระโดดเหรอวะ เราอยู่นอกหมอได้ด้วยเรามีอีเลนเทอร์เยอะมากนะคะแล้วก็ยาแปดกล่องนะ น่าจะสบายชิวๆครับระดับเราฮะ มีตัวหรือเปล่าฮะ หรือว่าเขากระโดดลงมาแล้ววะ แต่ผมยังไม่เห็นอ๋อเจอแล้วครับผมอยู่ข้างเสาครับแล้วตรงนี้ครับเข้าไปพุ่งชนครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับหนึ่งทีครับโคโน่มาก่อนครับแล้วขี่รถผมนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยไอ้สอง มันเอารถผมไปทุกคน โอ้โห เฮียเค motherfucker เกินไปเลยฮะ มีรถตรงไหนอีกครับอุ้ยด้านบนครับมีตัวครับเปิดไปตรงนี้โป๊ะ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 หนึ่งทีครับเรียบร้อยมาหนึ่งคิวฮะ สวยจัดฮะ ผมจำได้ว่ามันมีรถอยู่ตรงฝั่งหอนาฬิกาหรือเปล่าวะ ใครยิงใส่ผมผมได้ยินเสียงยิงเมื่อกี้ ฝั่งไหนไม่รู้นะครับแต่เล่นเก็บเสียงนะครับตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นฝั่งด้านบนนะครับยิงกดมานะ โอ้โหโดนขโมยรถครับผมคุณตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องให้ตำรวจมาช่วยนะนี่โอ้ตาย โดนขโมยรถแบบชิวๆเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โหด้านหน้าครับมีแต่คนขี่รถกันครับผมอ่า ขี่บิ๊กฟุตสบอ เฮ้ยมีสปอร์ตหนึ่งคันวะเอาสปอร์ตอุ้ยด้านหน้าครับมีตัวเปิดไปครับตรงนี้โป๊ะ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 แล้วยังไม่เข้าหัวจังหวะนี้มันต้องดันครับแล้วดันเข้าไปปาดด้วย เอ็ม สี่ เปิดมาหนึ่งทีปุ๊บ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 เรียบร้อย อายุโอเคนะครับคนนี้ครับมวยไทยครับและด้านหน้าครับมีตัวครับขี่รถมาฮะหนึ่งคนครับ ปิดได้วอลรอไว้ก่อนครับไปตั้งกระดักระเบิดครับตรงนี้ครับ ปึ๊บ เข้าวงยังไงฮะแล้วผมตั้งระเบิด <laughs> ผมตั้งกระดาษระเบิดไปแล้วอะเอาไงดีวะ มีรถสปอร์ตหนึ่งคันครับยังก็ต้องขี่ครับคันนี้ครับห้ามปล่อยเด็ดขาดครับขี่เข้าวงไปก่อนนะครับ โอ้แล้วปืน เอ เค ใส่กันครับด้านหน้าครับ ถ้าเราจอดรถตรงโล่งคือเราไม่รอดแน่ๆนะทุกคนนะเราจะต้องไปจอดด้านบนนะครับเพราะว่าคนขี่รถในเกมนี้เนี่ยประมาณ สองสาม คนได้เลยนะ โอ้โหสามคนเลยครับไม่ใช่แค่สองคนครับด้านหน้าเหมือนจะมีตัวครับที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาฮะอุ้ยแล้วตรงนี้ก็มีตัวว่ะเยอะจังวะ อือหือ อือหือไอ้กระโดดไปข้ามคือไม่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 ติดคือไม่ได้ฮะเหมือนจะมีตัวด้านบนครับ ดูจากการขี่รถมาจอดของรถอันนี้คันนี้ ไปหนึ่งเม็ด เจอจริงๆครับมีตัวด้านบนครับตรงนี้ฮะ ไปหนึ่งทีครับปาดไป แล้วยังไม่โดนฮะปาดมาอีกหนึ่งดอกก็ยังไม่ได้ฮะแล้วเขาตั้งโคโนมาก่อนไม่ใช่โคโนนี่หว่ากระดักระเบิดใช่ป่าวะด้านบนสีเขียวนะฮะ เขียวหลุมจ้อจัดเลยทุกคน เขาเห็นเราหรือเปล่าวะเนี่ยเขาดูด้วยนะครับผม จะกระโดดหรือเปล่าวะ ผมว่ามีทางเดียววะ เขาอยู่ด้านบนนะฮะห้องนี้นะครับผมได้ยินเสียงแล้วฮะ ระเบิดครับประมาณหนึ่งวิครับเข้าไป หูไม่โดนว่ะ ลงเหอะเพื่อนลงเหอะเอาจริง ลงเหอะเพื่อนลงเหอะ โหไม่ลงสักทีว่ะ เราต้องเข้าไปในวงก่อนนะครับผม ตั้งไอวอลไปสองก้อนก่อนเลยตรงนี้ <laughs> สองก้อนกันบ้านแล้วหนึ่งก้อนดีกว่า อีกกันไป โอ้ยกระท่อมน้อยคอยรักช่วยผมด้วยนะครับ ต้องรอตัวบนบ้านลงมาครับหืมนักซิ่งนะนักซิ่งนะ นักซิ่งนะ มันมาขี่รถหรือมันมาเล่นเกมยิงปืนกันวะเนี่ยฮัลโหล ผมจ่ายระเบิดกับเจ้าตัวระเบิดแฟลชไปหมดเลยครับทุกคนครับทำให้ผมเนี่ยไม่มีอ่ะพวกระเบิดเล่นนะ อ่าแล้วแม่ตัวขี่รถผมนะ เปิดไปครับตรงนี้ครับรถระเบิดฮะหนึ่งทีครับ เข้าไปปาดด้วยซองครับแล้วยังไม่โดนฮะแล้วปาดมาอีกหนึ่งทีครับโอ้โหกล้ามทองเลยครับโคตรตึงโคตรอันตรายฮะปาดไปหนึ่งดอกครับตรงนี้ครับแล้วยังไม่ได้ฮะโอ้โหแล้วเล่นปืนอะไรเอ่ยปืนอะไรเอ่ยซองชาร์จซองยาว ซองยาวใช่ไหมเพื่อน โคโน่วะ นี่เขายิงผม ผมต้องให้เขาโดนรถชน ขอให้โดนรถชนให้ปลาหลักเออ ผมโดนรถชนจริงแต่มันก็ตายทุกคนโอ้โหเออาร์เล่ เฮ้ย ผมว่าจะกระโดดเข้าบ้านไม่ทันนะทุกคนเสียดายจัดเลยว่ะน่าจะตั้งไอวอลบล็อกหลัง จบเลยครับกระต่ายนรกจริงครับผมได้ไปอยู่ในนรกเลยครับจังหวะนี้ เหลือจะเชื่อ โอ้โห กระต่ายนรกจริงนะครับจบอันดับที่หกครับได้มาหก kill ครับ double หกเลยฮะ damage สวยจัดเลยฮะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านเพื่อนชื่นชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอันนี้เกี่ยวกับกระต่ายคลั่งนรกนะครับคลิปนี้นะครับรีวิวชุดนะก็ถือว่าเป็นชุดที่แบบว่าเออสมัยนานนะนะแต่ผมเอามารีวิวนะครับมีน้องๆขอมานะครับใน stream นะจัดให้หน่อยแล้วกันนะก็สวยนะผมว่านะแต่กางเกงไม่ค่อยจะโอเท่าไหร่นะครับถ้าไปใส่กับพวกกางเกงปีกนกนี่สวยแน่นอนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย